ทุกคนอย่าเสียงดังซ่อนตัวไว้ ซ่อนตัวเร็วซ่อนตัวเร็ว แม่เห็นมีตัวอะไรมาแล้วทุกคน ซ่อนตัวเร็ว ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรบุกบ้านเราไดโนเสาร์บุกบ้านเราแล้วทุกคน ทุกคนไดโนเสาร์บุกบ้านเราแล้ว
เจ้ามนุษย์ไปทั้งหมด
โอ้ยเจ้าไดโนเสาร์มันมีเยลลี่ลูกตาด้วยนะทุกคน ทุกคนรีบแย่งเยลลี่ลูกตามากินแล้ว ทำยังไงไดโนเสาร์ถึงแย่งอาวุธไปได้เนี่ย
เจ้าเด็กตัวเล็ก อยากกินเด็กตัวเล็ก เด็กตัวเล็กใช่ไหม เสียนะเสียนะเบาด้วยเสียนะเบาหน่อย
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
มีอยู่ เจ้าเด็กตัวเล็ก น่ากินจังเลย
รีบสู้สู้เร็วสู้เร็วสู้เร็ว
เด็กตัวเล็กไอ้เจ้าเด็กตัวเล็กสีเหลือง
อ้าวนี่เจ้าเด็กตัวนี้เอาเยลลี่ลูกตาไดโนเสาร์มากินแล้วเหรอเนี่ย
จับตัวแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้ไปค่ะเพื่อนค่ะ
ถ้าใครโดนไดโนเสาร์กินแล้วต้องอยู่นิ่งๆนะ
นี่เพื่อนฉันชื่อไดโนเสาร์
โอ
แต่ว่าทำแล้วกินทำแล้วปากกินหัว
้ย
ตาย
ไดโนเสาร์มันไปแล้วทุกคนรีบซ่อนตัวเร็ว รีบซ่อนตัวเร็วก่อนที่ไดโนเสาร์มันจะออกมาอีกนะ เดี๋ยวสิเราอย่าเพิ่งกินสิเดี๋ยวเรารอฆ่า
แต่ว่ามีอาทิตย์แล้ว
ไดโนเสาร์ให้ตายก่อน
เราจะแอบไว้ตรงนี้
ใช่เราแย่งมาได้แล้วเราก็ต้องแอบซ่อนไว้ก่อนนะ
วางไว้ตรงนั้นใช่ค่ะ
ไปเร็วไปเราไปรีบจัดการไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้ เบา พี่จะบอกเบา
ไม่เลย
ไดโนเสาร์บุก
ไม่เลย
ไดโนเสาร์จะกินมียาแล้ว
ไม่เป็นไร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 
ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์จะกินมียาแล้ว โอ้โอ้เจ้าไดโนเสาร์เอากระดูกไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม อย่าดุนักเลยเจ้าไดโนเสาร์ เอา ทุกคนเจ้าไดโนเสาร์ไปแล้วทุกคนมาเร็วไดโนเสาร์ไปแล้ว
ไดโนเสาร์อยู่ในนี้เหรอ
ใช่ไดโนเสาร์ไปแล้ว <laughs>
ตัวเล็กใครจะกินตัวเล็กก่อนโอ้ยตัวเล็ก
โอ้ยตอนนี้ไดโนเสาร์โดนลุมแล้ว โอ้ย ทุกคนอย่าใจร้ายกับไดโนเสาร์นะทุกคน โอ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเจ้าไดโนเสาร์จะตายแล้ว
ไดโนเสาร์ตายแล้ว
ไหนดูสิ
เดี๋ยวไดโนเสาร์หายไปไหน
เจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์หมดฤทธิ์แล้ว ทุกคนใจเย็นๆ โอ้ในที่สุดเจ้าไดโนเสาร์ก็ตายแล้วโดยฝีมือของจาวา มียาและฮานา เอาทุกคนเย่หน่อย เอาเย่แล้วเย่แล้วหันมาเย่แล้ว เย่ไดโนเสาร์ตายแล้ว
เราได้
ตาที่ไดโนเสาร์แล้ว
ลูกตาแล้ว
โอ้โห แต่ละคนต่อสู้กับเจ้าไดโนเสาร์สนุกมากเลย เอาไป เยลลี่ลูกตา อย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวรอคนอื่นด้วย รอคนอื่นด้วยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวไปโชว์เพื่อนๆหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อย
โชว์เพื่อนๆหน่อย
โอ้
มา
โห
อุ้ยน่ากินมากเลย
ไม่ของเราเป็นสีเหลือง
ของเจ้าว่าเป็นสีเหลือง
ของฉันเป็นสีแดง ของแม่เป็นสีเขียวเฮ้ย
เดี๋ยวนะไส้มันไหลไส้มันไหล
ว้า
หาแม่ช่วยไหม
ได้แล้วค่ะ
อ่ะ โอ้ของพี่ฮานาน่ากินจังเลยสีแดง ของจาวาเหมือนตาจระเข้เลยอ่ะ สีเหลือง
เป็นตาหมีแพนด้า
กินพร้อมกัน
เอากินพร้อมกันทุกคน
หนึ่งว้ามหน่อยโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยโชว์เพื่อนๆดูหน่อย
ข้างในมันมีอะไรบ้างอะคะ
โอ้ย
บอกอ่ะ
น่ากลัวมันกินเข้าไปได้ยังไงอ่ะอันตรายหรือเปล่า
อันนี้ตาจระเข้ไหมเนี่ยสีเขียว
เดี๋ยวพวกว้ายดูดิ
อืม
แล้วเนี่ยเจ้า
เราควักตาไดโนเสาร์ออกมากิน้
โอ
อุ้ย
ยดูไส้มันเป็นเลือดเลือดใช่ไหมใช่เลือดไหม
ไม่ใช่มันคือรสสตรอเบอรี่
โอ้
มันคือแยมสตรอเบอรี่
ย เหรอโอ้ย
หนูควักตาอาติมากินแล้ว
โอ้ ยข้าตาบอดแล้วเนี่ย
ไม่หนูควักตาไดโนเสาร์ เอามากิน
อ๋อไดโนเสาร์
หนูควักตาไดโนเสาร์
ค่ะ
ก็เอามากินอย่างอร่อยอร่อย
โอ้โห
เอาอีกไหมคะจะว่า หรือพอแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแม่อีกลูก
แม่
แค่เรียนไปก่อนไหมอ่ะโอเคครับทุกคน
อะไรไปเล่นละครไปโรงเรียนกันต่อกัน
ก็ วันนี้น้องๆหนูๆก็ได้รับความสนุกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้ของกินอร่อยด้วยเยลลี่ลูกตาไดโนเสาร์เสาเสาเสาเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเก่งมาก